สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหลิงจะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะได้รู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะของตัว LifeVantage นะคะนั่นก็คือ Probio นั่นเองค่ะ ตัว Probio เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้คืนวงจรการขับถ่ายให้กับร่างกายของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะหลิงต้องทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนค่ะว่าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยนะคะการขับถ่ายที่ดีคืออะไร การขับถ่ายที่ดีเนี่ยเราไม่ได้วัดผลกันกับจำนวนความถี่ที่เราสามารถที่จะขับถ่ายได้แค่อย่างเดียวนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราขับถ่าย สิ่งที่เราทานเข้าไปในวันไหนนะคะ ถ้าสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ ควรที่จะขับถ่ายสิ่งที่เราทานไปเมื่อ สองจุดสี่ วันที่แล้วค่ะ และของคุณผู้ชายเนี่ยนะคะ ก็คือควรที่จะขับถ่ายสิ่งที่รับประทานเข้าไปเมื่อ หนึ่งจุดเก้า วันที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเมื่อร่างกายเนี่ยรับอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจำเป็นที่ต้องนำไปดูดซึมแล้วก็แยกสารอาหารเพื่อที่จะไปใช้กับส่วนต่างๆของร่างกาย ดังนั้นนะคะสำหรับผู้หญิงคือใช้เวลาถึง สองจุดสี่ วันด้วยกันนั่นเองนะคะ แล้วถึงจะขับถ่ายออกมาเป็นกากอาหารจริงๆนะคะ และทีนี้เนี่ยในร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะ บริเวณลำไส้เนี่ยนะหลิงต้องบอกว่าเป็นบริเวณที่สร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าผลิตภูมิคุ้มกันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราเลยทีเดียวสำคัญมากๆเลยนะคะ และในลำไส้ของเรานี่เองเนี่ยนะคะ เรามีสิ่งที่เรียกว่าโปรไบโอติกหรือว่ามีจุลินทรีย์ที่ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ย่อยกากอาหารออกไปเนี่ยนะคะ เป็นจำนวนถึง ห้าพัน ล้านตัวเลยทีเดียว และใน ห้าพัน ล้านตัวเนี่ยนะคะ หลิงก็ต้องบอกว่ามันก็มีปะปนกันทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและจุลินทรีย์ที่ไม่ดี แต่ว่าหลายๆคนที่มีระบบการขับถ่ายที่ไม่ดีนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราสะสมจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะกว่าค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทานอาหารรสจัดค่ะ เราทานอาหารรสเค็ม เราทานอาหารรสเผ็ดต่างๆนานา และเด็ดที่สุดเลยนะคะ หนักสุดเลยนั่นก็คืออาหารรสหวานนั่นเองน้ำตาลและความหวานเนี่ยนะคะ มันเป็นอาหารนะคะสำหรับจุลินทรีย์ตัวไม่ดีทั้งนั้นเลยค่ะ จึงทำให้ระบบการเผาผลาญของเรานะคะ แล้วก็ระบบการย่อยเนี่ยมันมีปัญหานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะทำค่ะ ก็คือเราจะต้องเพิ่มปริมาณนะคะ ของจุลินทรีย์ตัวที่ดีเข้าไปในวงจรระบบของการ ย่อยแล้วว่าการขับถ่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่เราเคยได้ยินค่ะ มันจะมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัว ตัวที่เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือตัวแลคโตบาซิลลัสนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวที่ดีที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสำหรับระบบการขับถ่ายชื่อว่าจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Bifidobacterium นะคะ Bifidobacterium เนี่ยเป็นตัวที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยย่อยอาหารได้ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะคะ ในตัวโปรไบโอเนี่ยค่ะ เราบรรจุนะคะ จุลินทรีย์ที่ชื่อ Bifidobacterium อ่ะ ไบ Bifidobacterium นะคะอยู่ในนี้นะถึง ห้าพัน ล้านตัวด้วยกัน และด้วยความที่เราเป็นโปรไบโอติกที่มีเทคโนโลยีแตกต่างจากของคนอื่นนะคะ นั่นก็คือของคนอื่นเนี่ยนะคะ เวลาที่เราทานตัวโปรไบโอเข้าไปเนี่ยเมื่อมันผ่านการกระบวนการทำงานของกระเพาะใดๆก็ตามนะคะที่ผ่านกรดในกระเพาะก็ย่อมจะมีการย่อยสลายใช่ไหมคะมีการถูกทำลายไปเพราะฉะนั้นการที่เราเคลมว่าหรือว่ามีใครเคลมว่ามีโปรไบโอติกสะสมอยู่ในนี้นะคะในหนึ่งแคปซูลอยู่ที่จำนวนยี่สิบล้านตัวสามสิบล้านตัวร้อยล้านตัวก็ตามหรือว่า ห้าพัน ล้านตัวเมื่อเอาเข้าจริงๆแล้วกว่าจะเดินทางไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยมันถูก กระทำให้เสียชีวิตนะคะหรือว่าลดจำนวนน้อยลงเนี่ยตั้งแต่ในกระเพาะอาหารแล้วนะคะแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของเราค่ะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ดี อาร์ Cap นะคะ ดี อาร์ Cap นะคะจะทำให้ เจ้าจุลินทรีย์นะคะปริมาณทั้งหมดในแคปซูลสามารถลำเลียงตัวเองค่ะไปจนถึงลำไส้เล็กได้สำเร็จนะคะเพราะว่ากว่าจะย่อยสลายเนี่ยใช้เวลาถึงห้าสิบแปดนาทีด้วยกันนะคะแล้วก็การที่เราทานสิ่งนี้เข้าไปเนี่ยนะคะในช่วง สองสาม วันแรกค่ะสำหรับใครบางคนนะคะอาจจะมีอาการของท้องป่องๆหน่อยเพราะหลิงต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยนะคิดน้ำหนักแล้วเนี่ยหนักถึง สามถึงห้า กิโลกรัมของร่างกายเราเลยทีเดียวดังนั้นการที่เราเพิ่มจุลินทรีย์เหล่านี้เข้าไปย่อมเหมือนกับการที่เราเพิ่มจำนวน สิ่งมีชีวิตเข้าไปในลำไส้ของเราท้องมันก็จะป่องๆขึ้นหน่อยเพราะว่าจากเดิมที่มีอยู่ ห้าพัน ล้านตัวใช่ไหมคะเราเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น หนึ่งหมื่น ล้านตัวเพื่อที่จะให้มันเนี่ยไปต่อสู้แล้วก็ขจัดจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีออกไปดังนั้นก่อนที่จุลินทรีย์ตัวไม่ดีมันจะถูกขจัดออกไปเนี่ยนะคะในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยมันก็เลยมีอาการท้องป่องเพราะว่าปริมาณจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพในวงจรของการขับถ่ายได้อย่างเต็มกำลังนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรอผลลัพธ์นานค่ะและเรียกได้ว่า ทั้งหมดที่ลงทุนไปสำหรับลำไส้เนี่ยนะคะก็คือสามารถที่จะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพด้วยเช่นกันซึ่งกระปุกนี้เนี่ยนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบเม็ดวิธีทานง่ายมากๆเลยนะคะนั่นก็คือหลังอาหารเช้าค่ะเราทานโปรไบโอนะคะสองเม็ดทุกหลังอาหารเช้าเท่านั้นเองค่ะดังนั้นอย่างกระปุกนี้เนี่ยนะคะหลิงต้องบอกว่าในเคสของคุณพ่อหลิงเนี่ยนะสามคุณพ่ออายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าทานยาถ่ายมาเกินสองปีแล้วนะคะยาถ่ายแบบหนักเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วก็ยาปฏิชีวนะเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นสาเหตุหนึ่งในการทำลายวงจรการขับถ่ายนะคะในลำไส้เราอย่างสิ้นเชิงเพราะว่ามันไปทำการฆ่าจุลินทรีย์ทั้งหมดออกไปนะคะดังนั้น เมื่อคุณพ่อทานตัวนี้ค่ะไป สิบห้า วันนะคะ ก็คือหนึ่งกระปุกนั่นเอง สิ่งที่เริ่มเห็นผลก็คือคุณพ่อขับถ่ายได้เองโดยที่ไม่ต้องทานยาถ่ายอีกค่ะ แล้วก็ทำให้แบบสิ่งต่างๆนะคะ ที่ออกมาเนี่ยนะสำหรับคนปกติทั่วไปด้วยเช่นกันนะคะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะขับถ่ายนะคะ สารโลหะหนักมาได้นะคะ สารโลหะหนักเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้างนะคะ อันแรกเนี่ยนะ อาหารทะเลค่ะ ไหนจะตะกั่วไหนจะแคดเมียมต่างๆนานานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกำจัดออกไปด้วย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นหนึ่งในออกซิแดนต์หรือว่าเป็น radical นะคะ นั่นก็คือเป็นอนุมูลอิสระที่เป็นเขม่าและทำให้เกิดความเสื่อมของร่างกายเรานั่นเองค่ะ ง่ายแค่นี้เลยนะคะ พูดกันเคลียร์ๆเข้าใจแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น Probio ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางออกของการสร้างภูมิต้านทานที่ดีของร่างกายทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย